เมื่อจบจากรั้วมหาวิทยาลัย เรามีความกังวลใจอะไรก่อนออกไปทำงานกันบ้างครับ วันนี้ K-Expert มีคำตอบเพื่อให้น้องๆทุกคน get ready ก่อนออกจากรั้วมหาวิทยาลัยกันครับ
เราต้องทำงานต้องมีภาระที่ต้องแบกรับ จะเป็นการใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆแล้ว
รายได้ที่เราจะได้เนี่ยตำแหน่งที่เราได้ไปรายได้มันจะพอให้กับเราได้ใช้หรือเปล่า
แม่เราจะกังวลว่ารายได้จะเพียงพอหรือเปล่า แต่เมื่อเรามีรายได้เพิ่มขึ้นภาษีก็จะตามมานะครับ
ต้องยื่นภาษีด้วยอันนี้ไม่เคยรู้ครับ <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนครับ
ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าต้องเสียภาษีด้วย
การยื่นภาษีไม่เท่ากับการเสียภาษีนะครับ โดยปกติเวลาเราออกไปนอกรั้วมหาวิทยาลัย เราจะมีเงินได้อยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆ ประเภทที่ 1 คือคนที่เป็นผู้มีรายได้ประจำ กับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เป็นฟรีแลนซ์ คนที่มีรายได้ประจำมีรายได้ทั้งปีตั้งแต่ 120,000 บาทขึ้นไป หรือเดือนละ 10,000 บาท คนเหล่านี้จะต้องยื่นภาษีแล้วนะครับ กับกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่เป็นฟรีแลนซ์ คนที่มีรายได้ทั้งปีตั้งแต่ 60,000 บาทขึ้นไป หรือเพียงแค่เดือนละ 5,000 บาท ก็ต้องยื่นภาษีกันแล้วนะครับ แล้วทำไมต้องยื่น เพราะเป็นหน้าที่ของผู้มีรายได้ ถึงแม้จะไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีก็ตาม
100,000เอ้ยไม่ดิ60,000
15,000มั้งครับไม่แน่ใจ
25,000หรือเปล่าคะ
ต้องบอกว่าเงินเดือนขั้นต้นที่เริ่มเสียภาษีอยู่ที่เดือนละ 26,000 บาท หรือรายได้ทั้งปีอยู่ที่ 310,000 บาท ส่วนเราจะเสียภาษีมากหรือน้อยอยู่ที่ค่าลดหย่อนของแต่ละบุคคลนะครับ
เหมือนที่เข้าใจมันจะหักด้านประกันสังคมด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะถ้าที่เข้าใจมาเข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าได้ไม่เต็มอยู่แล้ว
รู้ว่ามีหักภาษีนะที่จ่าย ประมาณหนึ่งอะครับ ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะรู้แค่เนี้ยครับ
เงินเดือนที่ได้ไม่เต็มจะถูกหักอะไรกันบ้าง เรามาดูกัน อันแรก เรื่องของประกันสังคม เราจะถูกหักอยู่ที่ 5% ของเงินเดือน เงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท เพราะฉะนั้นน้องๆ ถ้าเงินเดือนเกิน 15,000 บาท จะถูกหักอยู่ที่ 750 บาทต่อเดือน อย่างที่ 2 เรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการออมแบบสมัครใจ เพราะฉะนั้นเราจะถูกหักอยู่ที่ 2-15% แต่อย่าลืมว่าจะมีส่วนของนายจ้างที่สมทบเข้ามาด้วย ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นของสวัสดิการ และอย่างที่ 3 เรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่าย เราจะถูกหักมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับฐานภาษีที่เราเสีย เช่น ถ้าเราไม่เสียภาษีหรือมีเงินได้ไม่ต้องเสียภาษีเลย เราก็จะไม่ถูกหัก แต่ถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ฐานภาษีที่ 5% เราก็จะถูกหักไปที่ 5% เป็นต้น
คิดว่าไม่น่าเยอะเท่าไหร่
ถ้าเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนอะไรอย่างนี้น่าจะไม่เสียภาษีเยอะ
คิดว่าไม่เยอะครับเพราะว่าคิดว่าเงินเดือนไม่ถึง
เราจะเสียภาษีเยอะหรือน้อย เราต้องรู้จักสูตรคำนวณภาษีง่ายๆกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือรายได้ หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อน หลังจากทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าเงินได้สุทธิครับ พอเราเห็นเงินได้สุทธิปุ๊บ เราก็จะเอาเงินได้สุทธินั้นมาคำนวณตามตารางภาษีนี้ ตารางภาษีอยู่ตกฐานอะไร เราก็จะคำนวณภาษีตามอัตราภาษีนั้นเลยครับ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณทางภาษีเพื่อทำให้เราเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเงินเดือนเดือนละ 30,000 บาท เราจะมีรายได้ทั้งปีอยู่ที่ 360,000 บาท หักในส่วนของค่าใช้จ่าย 50% ของเงินได้แต่ไม่เกิน 100,000 บาท เพราะฉะนั้นก็จะหักได้ 100,000 บาท ส่วนที่ 2 ก็คือตัวหักในส่วนของค่าลดหย่อนส่วนตัวครับอยู่ที่ 60,000 บาท ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของประกันสังคมอยู่ที่สูงสุดคือ 9,000 บาท ดังนั้น 360,000 ลบด้วย 169,000 บาท จะทำให้มีเงินได้สุทธิอยู่ที่ 191,000 บาท ทีนี้พอเราได้เงินได้สุทธิ เราก็จะเอามาคำนวณตามขั้นภาษีครับ โดยที่ขั้นแรก 150,000 บาทแรกนั้น ไม่เสียภาษีครับ ก็จะมีส่วนเกิน 41,000 บาทเนี้ยจะต้องมาคำนวณในอัตราภาษีฐาน 5% ดังนั้นทั้งปีเคสคนนี้ก็จะเสียภาษีอยู่ที่ 41,000 บาทคูณด้วย 5% ก็คือ 2,000 กับ 50 บาทเลยล่ะครับ
เงินให้พ่อแม่ การบริจาคให้กับการศึกษา
ที่พอรู้นะครับก็อาจจะเป็นแบบพวกกองทุนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบไปหาอะไรที่มันลดหย่อนภาษีได้ มีลูก <laughs> คนสองคนอย่างนี้มั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้โห ว่าด้วยค่าลดหย่อนบุตรกันเลยเหรอครับ ต้องบอกว่าค่าลดหย่อนบุตรนั้นนอกจากจะลดหย่อนทางภาษีได้แล้ว แต่เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญนะครับ จะยังใช้ไม่ได้ทันทีนะครับ เพราะเรายังไม่มีแน่ๆในรายวันคำแนะนำพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของค่าลดหย่อนการออมการลงทุน แบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือค่าลดหย่อนรวมๆกันแล้วเนี่ยสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท มีอยู่ 3 ตัวย่อยด้วยกันนะครับ ตัวย่อยแรกก็คือเรื่องของกองทุน SSF มีสิทธิ์ซื้ออยู่ที่ 30% ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ส่วนที่ 2 เรื่องของกองทุน RMF หรือกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ สิทธิ์ซื้อสูงสุดอยู่ที่ 30% แต่ไม่เกิน 500,000 บาทครับ และสุดท้ายคือเรื่องของประกันแบบบำนาญ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เมื่อรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็เรื่องของ 3 ตัวนี้ทั้งหมดแล้ว ห้ามใช้สิทธิ์เกิน 500,000 บาทนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของประกันนะครับ ประกันในที่นี้มีทั้งประกันสุขภาพ สิทธิ์ซื้อสูงสุดหรือจ่ายเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ 25,000 แต่เมื่อรวมกับประกันชีวิตแล้วต้องไม่เกิน 100,000 บาทด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้จะว่าด้วยเรื่องของสิทธิ์ของประกันชีวิต ทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามครับ ว่าแล้วเมื่อไหร่หรือเราจะดูยังไงเมื่อเราอยากจะใช้สิทธิ์ ก็ต้องบอกว่าถ้าเรามีเงินได้เรายังมีอายุไม่เยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าฐานเงินได้สักฐาน 15% หรือเทียบเท่าเงินเดือนอยู่ประมาณ 85,000 นะครับก็จะมีคำแนะนำให้เราอยากเริ่มต้นการออมเพื่อการประหยัดภาษีผ่านกองทุน SSF กันนะครับเพื่อทำให้เราได้ประโยชน์ทางภาษีแล้วก็มีเงินออมเก็บรวมไปถึงการที่เราจะมีระยะเวลาในการใช้เงินที่เหมาะสมด้วยเช่นกันครับฟังกันมาเยอะขนาดนี้แล้วก็ต้องถือว่าภาษีเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราแล้วล่ะครับวันนี้ใครที่ต้องการติดตามเรื่องเงินเงินทองทองสามารถติดตามได้ที่ CU Next App หรือ K-Expert Website ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างเลยนะครับแล้วรับรองครับว่าเรื่องเงินจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเลยล่ะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจาก K-Expert ช่วยคิดทุกเรื่องการเงิน
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ